กระบวนการจัดการเรียนรู้เชิงรุกก้าวทันยุคศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพรรณธิดา เนืองภา ตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการ โรงเรียนบ้านคลองหิน วันนี้ขอนำเสนอกระบวนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ของครูผู้สอน ในรายวิชาภาษาไทย เชิญรับชมได้แล้วค่ะ
เนื่องด้วยในรายวิชาภาษาไทยเป็นวิชาที่มีเนื้อหาในการเรียนค่อนข้างมาก ทำให้นักเรียนเกิดความเบื่อหน่ายและไม่สนใจในการเรียนเท่าที่ควร ครูผู้สอนจึงได้คิด ศึกษา และพัฒนาการจัดการเรียนการสอนให้มีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้น
หนึ่ง สองสาม
โดยใช้กระบวนการจัดการเรียนรู้ในรูปแบบ Active Learning
เฉลยว่า
เพื่อให้นักเรียนได้มีความกระตือรือร้น
จับไปได้นั้นฉันจะเอาไว้กลุ่มไหน
และลงมือปฏิบัติกิจกรรมด้วยตนเอง ทำให้เกิดความเข้าใจในเนื้อหามากยิ่งขึ้น
ข้างในดูเพื่อนที่จับไปได้นั้น
ขั้นนำเข้าสู่บทเรียน ครูทดสอบความพร้อมของนักเรียน ครูใช้คำถามเพื่อกระตุ้นความสนใจของนักเรียน ทำให้นักเรียนได้แสดงความคิดเห็นของตนเอง
มือหนึ่งครั้งสองครั้ง หกมือห้าครั้ง พร้อมยังพร้อมยังพร้อม แล้วตื่นเต้นตื่นเต้นวันนี้เราเรียนวิชาอะไรคะภาษาไทยวันนี้เราจะเรียนเรื่องการแยกข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็นนะคะนักเรียนคิดว่าข้อเท็จจริงกับข้อคิดเห็นเหมือนกันหรือต่างกันไหมคะ
ต่าง
กัน ต่างกันต่างกันแบบไหนนักเรียนคิดว่าข้อคิดเห็นจะมีลักษณะยังไงคะ
ไม่เป็นความจริง
ไม่เป็นความจริง
พิสูจน์ไม่ได้
พิสูจน์ไม่ได้
เชื่อถือ
เชื่อถือก็ไม่ได้อ่าแล้วข้อเท็จจริงนะคะเราคิดว่าจะมีลักษณะยังไง
เป็นความจริง
เป็นความจริงสมเหตุสมผลข้อความอย่างเช่นสีเขียวเนี่ย นักเรียนคิดว่านักเรียนสังเกตเห็นได้ไหม
ได้
ได้สังเกตจากอะไรคะ
ประโยค
อ่าสังเกตจากประโยคสังเกตจากตัวครูได้ไหมคะ
ได้
อ่าจะเป็นสิ่งที่เรามองเห็นอยู่แล้วส่วนด้านนี้นะคะจะเป็นเกี่ยวกับเอ่ออาจจะเป็นความรู้สึกไหมถ้าครูบอกว่าครูสวยที่สุดอันนี้นักเรียนก็เป็นความรู้สึกใครคะ
ความรู้สึก
อ่าความรู้สึกของครูเองนักเรียนจะคิดเหมือนครูได้ไหมคะ
ไม่ได้
ไม่ได้ หรือได้ก็ได้แล้วแต่อ่ะ
ขั้นสอน ครูผู้สอนอธิบายเนื้อหา เรื่องข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็น เกี่ยวกับหลักการ ข้อสังเกต ลักษณะต่างๆ ที่ใช้ในการแยกข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็น พร้อมทั้งยกตัวอย่างประกอบ จากนั้นให้นักเรียนร่วมทำกิจกรรมต่างๆ เพื่อให้เกิดการเรียนรู้และเข้าใจในเนื้อหามากยิ่งขึ้น
ถ้ามั่นใจด้านนี้สีน้ำเงินเราคิดว่าเป็นอะไรคะข้อคิดเห็นค่ะอ่ากี่เปอร์เซ็นต์คะร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ ถูกต้องค่ะ แล้วด้านนี้ล่ะคะ มั่นใจไหมคะ มั่นใจค่ะ ถ้ามั่นใจก็ถูกต้องค่ะ ข้อแรกเลยเราจะสังเกตจากสิ่งนี้ การคาดคะเนไม่แน่นอน จะเป็นเกี่ยวกับการคาดคะเนไม่แน่นอนหรือเป็นการคาดเดา นักเรียนเคยคาดเดาสิ่งใดไหมคะ
เคยค่ะ
อ่าเคยเดาเราเดาอะไรคะ
ข้อ
อ่าเราเดาข้อสอบอ่ะอย่างเช่นเราสอบกอไก่ นักเรียนคิดว่าข้อสอบที่เราตอบจะถูกร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมคะ
ไม่ค่ะ
ไม่ถูกได้ไหม
ได้
ผิดได้ไหมคะ
ได้
อ่าแสดงว่ามันจะเกิดขึ้นแน่นอนหรือไม่
ไม่
ไม่แน่นอน
เป็นความจริงเชื่อถือได้
ต้องเป็นความจริงและสามารถเชื่อถือได้มีหลักฐานอ้างอิงชัดเจน ข้อสอง
เป็นไปได้พิสูจน์ได้
ต้องเป็นไปได้และสามารถพิสูจน์ได้อะไรที่มันจะเป็นไปได้แล้วมันจะพิสูจน์ได้ อย่างเช่น ดวงอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันออกอันนี้เป็นไปได้ไหมคะ
เป็นไปได้
อ่าพิสูจน์ได้ไหม
ได้
พิสูจน์ได้พิสูจน์ยังไงคะ
ตื่นขึ้นมา
อ่าตื่นแต่เช้าขึ้นมาดูว่ามันเป็นจริงไหมใจแล้วใช่ไหมคะ
มั่นใจ
อ่าถ้าเรามั่นใจแล้วเราจะมีใบงานใบกิจกรรมทดสอบนักเรียนว่าจะสามารถแยกได้จริงไหม อ่าใบกิจกรรมนะคะ มีทั้งหมดสิบข้อ ให้นักเรียนอ่านดีๆตอบให้ถูก เขียนชื่อให้เรียบร้อยนะคะ อ่ะกลุ่มไหนพร้อมแล้วเชิญด้านหน้าเลยค่ะ เพื่อนด้านในนะคะ ฟังด้วยว่าเพื่อนเขียนมาถูกไหมนำเสนอถูกไหม
สวัสดีครับนี่จะมานำเสนอเรื่องข้อเท็จจริง หนึ่งหนึ่งปีมีสิบสองเดือน นกมีปีก รุ้งมีเจ็ดสี คนมีสองขา สุนัขมีสี่ขา คนมีสองหู แมวมีสี่ขา คนมีสองแขน หนึ่งปีมีสามร้อยหกสิบห้าวัน
ปรบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ
สรุป ครูและนักเรียนร่วมกันสรุปเนื้อหาที่เรียนในชั่วโมงนี้ในเรื่องของการแยกข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็น
มาสอบถามสิว่านักเรียนยังจำได้ไหมว่าลักษณะในการสังเกตข้อคิดเห็นกับข้อคิดข้อเท็จจริงมีลักษณะยังไงอ่ะข้อคิดเห็นมีลักษณะยังไงหนึ่ง
การ
เป็นการคาดคะเนเป็นการคาดเดาสอง เป็นการเสนอแนะเปรียบเทียบสามไม่เป็นความจริงสี่อ่าเป็นความคิดส่วนตัวมีไหมคะ อ่า อะไรนะคะ พิสูจน์ไม่ได้เชื่อถือได้ไหม เชื่อถือไม่ได้แล้วข้อเท็จจริงล่ะคะมีลักษณะยังไง
เป็นความจริง
เป็นความจริง เชื่อถือได้
เป็น
สมเหตุสมผลพิสูจน์ได้ไหม
ได้
อ่าพิสูจน์ได้นักเรียนอ่าเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้จริงตามธรรมชาติแล้วสิ่งที่เราสังเกตเห็นเนี่ย เป็นความข้อเท็จจริงไหมคะ
เป็น
อ่าสิ่งไหนที่เราสังเกตเห็นได้จริงเป็นข้อเท็จจริงอ่ะ ขอคนรับหนึ่งรอบจำได้ไหมคะ
ได้
อ่าจำได้หนึ่งสองสาม
ข้อเท็จจริงนั้นคือความจริง ข้อคิดเห็นนั้นคือความคิด
ผลงานที่เกิดกับนักเรียน ได้รับรางวัล เหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันกวีเยาวชนคนรุ่นใหม่ กลอนสี่ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ได้รับรางวัลเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันต่อคำศัพท์ภาษาไทย คำคมเดิม ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ผลงานที่เกิดกับครูผู้สอน ได้รับเกียรติบัตรครูผู้ประกอบคุณประโยชน์ต่อสังคม และสนับสนุนกิจการกาชาดบุรีรัมย์ โดยเป็นครูอาสาสมัครสอนเสริม ตามโครงการส่งเสริมและพัฒนาการพูด อ่าน เขียนภาษาไทย เหล่ากาชาดบุรีรัมย์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง เหรียญทอง การประกวดคลิปวีดีทัศน์ผลงานนักเรียนที่เกิดจากกระบวนการจัดการเรียนรู้ Active Learning ของครูผู้สอน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันต่อคำศัพท์ภาษาไทย คำคมเดิม ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ประจำปีการศึกษา สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ครูผู้สอนในรายวิชาภาษาไทยได้คะแนนสูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับประเทศ ในการทดสอบระดับชาติ โอเน็ต ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผลงานที่เกิดกับสถานศึกษา โรงเรียนบ้านคลองหินมีผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก คะแนนเฉลี่ยรวมสูงกว่าระดับประเทศ โรงเรียนบ้านคลองหิน ได้รับคัดเลือกเป็นโรงเรียนต้นแบบการพัฒนาการอ่านและการเขียนภาษาไทยเพื่อแก้ไขปัญหาภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ วิชาภาษาไทยเรียนรู้ได้ไม่ยากอย่างที่คิด ขอบคุณค่ะ